อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดมินนะครับมารีวิวขายโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung นะครับรุ่น Grand สองนะครับคุณผู้ชมครับการใช้งานนั้นให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi เท่านั้นนะครับใส่ซิมการ์ดไม่ได้นะครับซึ่งแอดมินก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับอ่าเข้ามาที่ Google นะครับอ่าเราค้นอะไรเลยก็ได้นะครับในนี้อ่าค้น สมมุติว่าเราจะค้นหาคำว่าอะไรดี YouTube นะครับอ่าเดี๋ยวค้นในนี้ได้เลยนะครับอ่าค้นคำว่าอะไรดี อ่าสมมุติว่า YouTube เราค้นนะครับค้นใน Google นะครับปึ๊บอ่าค้นมานะครับเราค้นใน Google นะครับคำว่านี้ครับมันก็ค้นมาต่างๆได้นะครับการเล่นอินเทอร์เน็ตได้ปกตินะครับปุ่ม Home ก็กดได้ออกไปนะครับ อ่าทดสอบเล่น Facebook นะครับแต่ผมไม่ได้ล็อกอินนะครับไอไปล็อกอินเอาเองไปสมัคร Facebook เอาเองนะครับ Facebook Messenger ครับไว้แชทได้นะครับอ่าไลน์นะครับไปสมัครไออ่าอ่าไอเดียเองนะครับทีนี้มาดู YouTube กันนะครับอ้าวเข้าแอป YouTube เลยแอปอ่าแอดมินโหลดไว้ให้เรียบร้อยนะครับโหลด YouTube ไว้ให้เรียบร้อยนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูคลิปดูอะไรได้เลยนะครับอ่าลองดูครับดูดูคลิปนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเร่งเสียงก่อนนะครับนิดหนึ่ง อ่านี่นะครับ อ่าเร่งเสียงขึ้นมานะครับได้ปกตินะครับเล่นได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ อ่าพิมพ์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมโหลดอ่าแอปอ่าเขาเรียกอะไรคีย์บอร์ดมาให้แล้วนะครับก็พิมพ์ค้นได้นะครับอ่าสมมุติว่า อ่าจะเข้าไปดูอ่า YouTube ช่องของแอดมินเองนะครับ Sisaket Channel นะครับอ่าค้นได้เลย Sisaket Channel นี่ครับเห็นแล้วครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับเห็นเลยนะครับนี่ครับอ่านี่ครับช่องของแอดมินเองนี่แอดมินรีวิวขายกล้องเองนะครับมาดูเลยนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายกล้อง
นี่ครับ เป็น YouTube ของช่องแอดมินเองเลยนะครับใคร อยากจะติดตามอะไรก็ลองไปกดติดตามดูนะครับนี่เป็นวิดีโอช่องผมเลยนะครับนี่รีวิวขายของก็มีนะครับรีวิวขายเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ
คุณผู้ชมครับ
อันนี้ YouTube นะครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับทุกฟังก์ชันเพียงแต่ว่าใส่ซิมการ์ดไม่ได้นะครับย้ำนะครับถ้าซื้อไปก็ไปให้ลูกให้หลานต่อ Wi-Fi ดู YouTube เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งคุ้มค่ามากนะครับนี่คือ Samsung Grand สอง นะครับ Grand สอง จอ ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับ แรม หนึ่งจุดห้า รอม แปด กิกนะครับคุณผู้ชมครับก็ใช้งานโซเชียลมีเดียได้ทุกอย่างนะครับแต่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับย้ำนะครับต่อผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับใช้ซิมโทรศัพท์ไม่ได้นะครับใส่ซิมไม่ได้นะครับให้เล่นมือถือเล่นอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับขายห้าร้อยบาทนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ